สอ แอ แส แส งอ แสง ดอ แอ แด แด ดอ แดด แสงแดด มอ โอะ โมะ โมะ ดอ มด ดอ แอ แด แด งอ แดง มดแดง มอ แอ แม แม งอ แมง ปอ อ ปอ ปอ งอ ปอง ปองเอก ปอง แมงป่อง ทอ อ ทอ ทอ งอ ทอง ทองโท ท้อง รอ อ รอ รอ งอ รอง รองเอก ร่อง ท้องร่อง พอ อี พี พีเอก พี่ นอ อ นอ นอ งอ นอง นองโท น้อง พี่น้อง หอ อ หอ หอ งอ หอง หองโท ห้อง นอ อ นอ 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 นอน ห้องนอน ตอ อ ตอ ตอ นอ ตอน ยอ อิ เยะ เยะ นอ เย็น ตอนเย็น อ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  นอ อน อนเอก อ่อน ยอ อู ยู ยู นอ ยูน อ่อนโยน ฝอ อุ ฝุ ฝุ นอ ฝน ตอ อุ โตะ โตะ กอ ตก ฝนตก สอ อิ สิ สิ บอ สิบ หอ อุ หุ หุ กอ หก 16 หอ อ หอ หอ บอ หอบ ฟอ อือ ฟือ ฟือ นอ ฟืน หอบฟืน ซอ อะ สะ สะ กอ ซัก ฟอ อ ฟอ ฟอ กอ ฟอก ซักฟอก กอ อะ กะ ถอ โอ โถ โถ นอ โถน กะโถน มอ อี มี มี ดอ มีด กอ โอ โก โก นอ โกน มีดโกน กอ อา กา กา งอ กาง กอ เอ เก เก งอ เกง กางเกง